สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านน้ำก่ำสิทธิผลนุกูลค่ะ
พี่แพรวเกษรินค่ะ
พี่เบนธนพรค่ะ
พี่ตุ๊กติ๊กธิดารัตน์ค่ะ
โรงเรียนบ้านน้ำก่ำสิทธิผลนุกูล ได้นำนวัตกรรมจิตศึกษา พี บี แอล และ พี แอล ซี มาใช้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในชั่วโมง พี บี แอล เราจะเน้นปัญหาเป็นฐาน คุณครูตั้งคำถามว่า พวกเราสามารถนำน้ำมาทดลองวิทยาศาสตร์ได้หรือไม่อย่างไร พวกเราจึงช่วยกันคิดค้นหลักการทางวิทยาศาสตร์ และนำน้ำมาทดลอง สาม เรื่องได้แก่ หนึ่ง. พายุทอร์นาโด สอง. น้ำเปลี่ยนสี สาม. ปั้นน้ำเป็นตัว เพื่อไม่ให้เพื่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราขอเริ่มการทดลองแรกกันเลยค่ะ
ขวดนี้ทำมาเพื่อตั้งคำถาม คำถามมีอยู่ว่าทำอย่างไรน้ำถึงจะไหลลงได้ พี่ๆทราบกันไหมคะว่าทำอย่างไรน้ำถึงจะไหลลงได้
ทราบค่ะ บีบขวดข้างล่าง
ได้แล้วค่ะ และพี่เพนทราบได้อย่างไรคะว่าบีบขวดด้านล่างแล้วน้ำจะไหลลง
เป็นเพราะแรงดันอากาศหรือเปล่าคะพี่แพรว
ถูกต้องแล้วค่ะ อากาศอยู่ด้านล่าง น้ำอยู่ข้างบน ถ้าเราบีบขวดข้างล่าง อากาศจะขึ้นไปดันดันน้ำลงมาไงคะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
และเรายังมีวิธีที่สองอีกนะคะ พี่คนไหนทราบไหมคะ
พี่ตุ๊กติ๊กทราบค่ะ เราต้องบีบขวดข้างบนค่ะ
สังเกตดูนะคะ พี่ตุ๊กติ๊กบีบขวดข้างบนน้ำจะพุ่งลงมาเป็นสาย และเมื่อพี่ตุ๊กติ๊กหยุดบีบฟองอากาศจะขึ้นด้านบน แรงต้านของน้ำทำให้ฟองอากาศแบนค่ะ โชว์แรกของเรามีชื่อว่า
ว้าว
พายุทอร์นาโดค่ะ
ว้าวว้าวว้าวพายุทอร์นาโด น่าสนใจจังเลยนะคะพี่แพรว
จะน่าสนุกมากกว่านี้ค่ะ ถ้าหากมีท่านผู้กล้ามาร่วมสนุกกับเรา
มาเลยค่ะ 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 มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้กล้าชื่ออะไรคะ
ชื่อนินค่ะ
พี่นินพร้อมที่จะสนุกกับพวกเราหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
นี่นะคะ
ต้องทำยังไงคะ
ให้พับขวดลงแล้วก็หมุนเลยนะคะพับเลยค่ะ หมุนเลยนะคะ
หมุนแรงๆเลยนะคะ
พร้อมหรือยังคะ
แล้วค่ะ
เลยค่ะ
สังเกตดูลักษณะเหมือนพายุทอร์นาโดเลยนะคะ
จริงด้วยค่ะ
ขอให้พี่นินลองทำอีกรอบได้ไหมคะ
ได้ค่ะดูน่าสนุกมากเลย
ทำเหมือนเดิมเลยนะคะพี่นิน
พับเลยนะคะ
เขย่าเลยค่ะ
ลักษณะจะเหมือนพายุทอร์นาโดเลยนะคะ
ว้าวว้าวว้าวพายุทอร์นาโด
แต่พี่นินทราบไหมคะว่าพายุทอร์นาโดเกิดได้อย่างไร
ไม่ทราบค่ะ
คิดอีกทีนะคะ คิดอีกทีนะคะ
ไม่ทราบค่ะ
งั้นไม่เป็นไรค่ะเรามีของขวัญ
ขอบคุณค่ะ
แล้วทำไมถึงเกิดพายุทอร์นาโดล่ะคะพี่แพรว
หมุนขวดจะเกิดการสมดุลของน้ำและ อากาศ อากาศจะเคลื่อนตัวผ่านตาของน้ำวนขึ้นสู่ด้านบน และทำให้น้ำไหลผ่านผิวด้านข้างขวดลงด้านล่าง ลมร้อนปะทะลมเย็นก่อให้เกิดลมหมุน เมื่อลมหมุนในระดับไม่คงที่ทำให้ปลายข้างหนึ่งลงมาสัมผัสกับพื้นค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันล่ะคะพี่แพรว
การนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันคือการทดลองทอร์นาโด เพื่อสร้างสถานการณ์จำลองอยู่น้ำวนใต้น้ำ หากเห็นน้ำวนของส่วนข้างบนมากๆควรหลีกเลี่ยงเพราะอาจเกิดอันตรายได้ ในปัจจุบันมีการสร้างห้องหลบภัยทอร์นาโดทำขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการในพื้นที่เสี่ยงค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ฉันว่าฉันเอาเวลาว่างของฉันไปซักผ้าดีกว่า นี่พวกเธอช่วยฉันด้วยสิจะซักผ้าเท่าไหร่ผ้าของฉันก็ไม่สะอาดเลย
แล้วจะทำยังไงดีล่ะคะพี่
ฉันมีวิธีเพียงแค่ใช้สารวิเศษตัวนี้
ว้าวสารวิเศษแล้วเราจะทำยังไงล่ะคะ
ก่อนอื่นเพื่อเพิ่มความสนุกเราขอเชิญผู้กล้าหนึ่งท่านออกมาร่วมทดลองกับเราเลยค่ะ มาเลยค่ะ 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 สวัสดีค่ะ คุณผู้กล้าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ พี่เกดค่ะ
พี่เกดพร้อมที่จะร่วมสนุกกับเราหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ให้พี่เกดเปิดฝาและเทไฮเตอร์ และเทสารวิเศษลงไปในน้ำเลยค่ะ จับตาดูดีๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม เทเลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าวน้ำเปลี่ยนสี
พี่เกดทราบไหมคะว่าทำไมน้ำถึงเปลี่ยนสี
ไม่ทราบค่ะ
คิดอย่างนี้นะคะ คิดอย่างนี้นะคะ
ไม่ทราบค่ะ
งั้นไม่เป็นไรค่ะ ให้
แล้วทำไมน้ำถึงเปลี่ยนสีได้ล่ะคะพี่เบน
ก่อนอื่นสารวิเศษที่เราใช้คือไฮเตอร์นั่นเองค่ะ หลักการทางวิทยาศาสตร์คือไฮเตอร์เป็นสารฟอกขาวโซเดียมไฮโปคลอไรต์มีฤทธิ์ในการกัดกร่อนคราบสูงเมื่อเทไฮเตอร์ลงไปในน้ำจะเกิดการกัดกร่อนสีทำให้สีจางลงค่ะ หลักการทำงานของสารกลุ่มนี้จะไปทำหน้าที่แลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนของสารมีสีให้กลายเป็นสารไม่มีสีค่ะ สารฟอกขาวแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ประเภทแรกสาร reduce ค่ะ และประเภทที่สองสารออกซิไดซ์สารออกซิไดซ์ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งสารฟอกขาวคลอรีนอย่างเช่นไฮเตอร์ ประเภทที่สองสารประกอบเปอร์ออกไซด์อย่างเช่นแวนิตออกตาค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง แล้วการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันล่ะคะพี่เบน
การนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันคือไฮเตอร์สามารถนำไปทำประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่นทำนำไฮเตอร์ไปทำความสะอาดผ้าขาวทำให้ผ้าขาวขาวสะอาด ช่วยลดกลิ่นอับในเสื้อผ้านำไปทำความสะอาดเครื่องใช้ในครัวเรือน ให้ปลอดโรคในยุคโควิด สิบเก้า ระบาดนำไปทำความสะอาดพื้นห้องน้ำให้ปลอดเชื้อโรค และสารคลอรีนไม่สามารถนำไปใช้กับผ้าขาวได้ แต่สารเปอร์ออกไซด์สามารถนำไปใช้กับผ้าสีได้นะคะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
เราซักผ้ากันจนเหนื่อยแล้ว พี่ตุ๊กติ๊กมีเมนูอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
ดีเลยล่ะ เรามีเมนูใหม่มานำเสนอ
เมนูอะไรล่ะคะ
เมนูนี้มีชื่อว่า
ว้า
ปั้นน้ำเป็นตัวค่ะ
ว้าวว้าวว้าวปั้นน้ำเป็นตัว น่าสนใจจังเลยนะคะพี่ตุ๊กติ๊ก
งั้นก่อนอื่นเพื่อเพิ่มความสนุกเราขอเชิญผู้กล้าออกมาร่วมสนุกเราด้วยค่ะ
มาเลยค่ะ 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 มาเลยค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เพชร พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อน้ำเพชรค่ะ
พี่ผู้กล้าพร้อมที่จะร่วมสนุกกับเราหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ ให้ท่านผู้กล้านะคะ เปิดกระปุกเลยค่ะ
ค่ะ
เทเกลือลงไปเลยค่ะ
เทให้หมดเลยนะคะ
ใส่ถุงซิปล็อกของเราลงไปค่ะ ปิดฝาแล้วเขย่าได้เลยค่ะ
ปิด ให้แน่นๆนะคะพี่น้ำเพชรเขย่าเลยค่ะ
ลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันได้นะคะ
เขย่าแรงๆนะคะพี่น้ำเพชร
ของนี้ต้องรอนานนะคะ
มา enjoy กันเลยดีกว่าค่ะลุกมาเต้นได้เลยนะคะ
รอสักหน่อยนะคะ
เขย่าแรงๆเลยนะคะพี่น้ำเพชร
รอสักพักนะคะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะทุกคน
เขย่าแรงๆนะคะพี่น้ำเพชร เขย่าแรงๆเลยค่ะ รออีกสักแป๊บนะคะ ของดีต้องรอนาน ไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบ
โอเคค่ะ ต้องรอสักหน่อยนะคะใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน
รออีกแป๊บนึงนะคะ
มาเต้นด้วยกันได้นะคะ
ลุกมาเลยค่ะ ไม่ต้องอายนะคะ
ลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันนะคะ
พี่น้ำเพชรเขย่าแรงๆเลยนะคะ
โอเคค่ะ ของอร่อยที่เรารอกำลังจะมาถึงแล้วค่ะ เปิดกระปุกเลยค่ะ
เลยค่ะ พี่น้ำเพชรเปิดได้ไหมคะ
ให้เราช่วยไหม
ขออภัยนะคะ ได้แล้วค่ะ
ว้าว
ว้าวว้าว
ของเหลวกลายเป็นของแข็ง พี่น้ำเพชรทราบไหมคะว่าทำไม น้ำหวานของเราถึงได้กลายเป็นไอศครีมไปแล้ว
ไม่ทราบค่ะ คิดดีๆนะคะคิดดีๆนะคะ ไม่ทราบค่ะ
งั้นไม่เป็นไรค่ะ เรามีของขวัญที่ระลึก
ให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วทำไมของเหลวถึงกลายเป็นของแข็งล่ะคะพี่ตุ๊กติ๊ก
เมื่อเรานำเกลือใส่ลงไปในน้ำแข็ง แล้วใส่ถุงซิปล็อกน้ำหวานของเราลงไป และเขย่าแล้วก็จะได้ออกมาเป็นไอศครีมค่ะ เนื่องจากเกลือจะเป็นละลายตัวและดูดซับความร้อนจากน้ำแข็งทำให้น้ำแข็งของเราอุณหภูมิต่ำลงกว่าเดิมค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเหรอคะพี่ตุ๊กติ๊ก
เราสามารถทำไอติมอย่างง่ายรับประทานเองได้ หรือสามารถทำไอติมหลอดขายสร้างรายได้ได้อีกด้วยค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
และแน่นอนค่ะว่าวิทยาศาสตร์ของเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ จุดประกาย
ความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม พวกเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ